ใครเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือนายอำเภอเป็นใบระเบิดหรือเป็นเครื่องกฎหมาย
อะไรอะไรมาจดหมาไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนะจ๊ะเทพนรสิงห์แปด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 เอาแล้วพรสวรรค์ว่ายังไงพรสวรรค์ว่าไงตามตามไทย
กรรมการไม่รอช้าให้สัญญาณบีบแต่ไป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 ให้เรือนรสิงห์แปดแปดเปิดภายแรงแสงขึ้นมาเปิดภายแรงแสงมาพรสวรรค์พรสวรรค์จากสวรรค์เขตเปิดภายแรงไล่อะไรฟันไล่ที่ได้ขยับไปยี่ตีแรงสารพานเฮโลน้ำแดงกระจุยกระจายกระเด็นกำลังเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายปรากฏปากกายปลาสวายเทโพยโดปลาช่อนลีกทางไปเลยจ้า
เอาเลยถามมาเลยจะลงน้ำแดงเหลือดีแท้ นรสิงห์ไม่ไปแจ็คสองไอ้สองบุรีต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างต่างคนต่างเวียนต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างแซ่บลุยแดงแรกมาลุยลุยแดงแรกมาลุยเหลือดีลงน้ำทุกคนลงน้ำทุกคนผลสวรรค์สปปลาวสปปลาวรู้ตัวว่าเป็นรองเรือดีเรือดีเทพนรสิงห์ไม่ไปเปิดไปไปเลยแซงนำมาเลยจ้า
นำมาแสงได้แสงไปขณะนี้ดูไม่ออกบอกมาได้โอ้เรือสะบัดก็เสมอกันทั้งร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงก็เรือไทยร่องน้ำน้ำเงินก็เรือสปปลาวกันดูไม่ออกบอกไม่ถูกใครเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือนายอำเภอเป็นใบระเบิดหรือเป็นเครื่องกฎหมาย
อะไรอะไรมาจดหมาไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนะจ๊ะเทพนรสิงห์แปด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 เอาแล้วพรสวรรค์ว่ายังไงพรสวรรค์ว่าไงตามตามไทยว่านรสิงห์นรสิงห์เปิดเปิดแต่แปดแปดจะหนีแล้วจ้า
นรสิงห์แล้วนรสิงห์แล้วตอนนี้ครับไม่เป็นของพรสวรรค์พรสวรรค์มาจากไหนพรสวรรค์มาจากไหนเพราะว่าตอนนี้นรสิงห์มีแล้วอาจารย์
เอานรสิงห์เปิดพายแรงแสงแล้วตอนนี้บอกว่าโอ้โหขอเป็นที่หนึ่งของสายขอเป็นที่หนึ่งของสายเพราะไม่อยากจะอยู่ที่สองของสายเพราะว่ากระโดดชิโต ลูกเลิกขวางคออยู่ และแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดก็เกี่ยวก้อย พรสวรรค์ไหลเข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
กรรมการผู้สังเกตนะครับไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำแดง
รับในนามของเรือเทพนรสิงห์แปดแปด